ไม่เข้าแล้วทีเนี้ยฮะ เห็นไหมฮะ ไม่เข้าแล้วนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับนอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ full mag นะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะจำกระสุน2นัดนี้ได้นะครับ2นัดซ้ายมือนะครับ ก็คือกระสุนที่ผมบอกว่า ขึ้นลำมากๆนะครับ ก็จะมีอาการอยู่2ประเภทนะครับก็คือประเภทที่1ก็คือ ทำให้ หัวกระสุนนั้นดันลงไปในปลอกนะครับหรือหัวยุบลงไปนะครับ จนทำให้ปลอกแตกนะครับ ประเภทที่2นะครับ ปลอกไม่แตกนะครับแต่ว่ายุบลงไปขนาดนี้นะฮะ แล้วก็ กระสุนอีก2นัดที่เห็นนี่นะครับก็คือกระสุนสมบูรณ์นะครับ หากที่เปรียบเทียบความสมบูรณ์ของเขานะครับก็คือ ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าความสั้นยาวของหัวนะครับการกดของหัวไว้จะเสมอกันนะครับ แต่อันนี้ปลอกแตกนะครับ เอาละถ้างั้น เรามาลองขึ้นลำกันดูนะครับด้วยปืนคิมเบอร์11 มม.กระบอกนี้นะครับ กับกระสุน11 มม.นัดนี้นะครับไม่บอกยี่ห้อดีกว่านะครับ ขึ้นลำเล่นๆนะครับ กี่ครั้งนะครับมันจะทำให้หัวกระสุนมันยุบลงไปหรือว่า ปลอกกระสุนอาจจะแตกเพิ่มนะครับ ช่วยกันจำช่วยกันดูนะครับ เรามาเริ่มขึ้นลำกันเลยนะครับว่าจะขึ้นลำได้กี่ครั้งนะฮะกระสุนจะยุบตัวแล้วก็ จะทำให้ปลอกกระสุนแตกมากขึ้นนะครับผมพยายามจะหา ท่อยางนะครับ เข้ามากั้น ตรง เข็มแทงชนวนนะครับ หากเกิดกรณีสุดวิสัยจริงๆนะครับมัน นกตกนะฮะ หนังอ่อน safety ทำงานนะครับ ก็ จะทำให้ปืนนั้นไม่ลั่นนะครับแต่ไม่เป็นไรหาไม่เจอนะครับ ก็ทำในห้องที่มิดชิดนะครับ แล้วก็จะพยายามจะไม่กำหนังอ่อนนะครับ ปืนกระบอกนี้เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับเปลี่ยนแค่ด้ามอย่างเดียวนะครับ ก่อนอื่นขอแยกกระสุนสมบูรณ์ออกไว้ข้างๆก่อนนะฮะเอาด้านนี้ล่ะ ลองดูนะครับ การขึ้นลำเล่นๆขึ้นลำบ่อยๆนะครับสำหรับท่านที่ ใช้ปืน 1911 นะครับ เป็นรุ่นคลาสสิกอย่างเงี้ยอย่างเช่นที่ไม่มีแรมนะครับ ผมจะกำไว้บริเวณนี้นะครับ ครั้งที่1นะครับ ผมว่า กระสุนอาจจะมียุบๆลงเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะปลดสไลด์นะครับ แล้วปล่อยให้ ท้องสไลด์พากระสุนกระแทกเข้าไปในรังเพลิงนะครับ โดยที่ผมจะไม่กำหลังอ่อนนะครับ ดูครับ safety นะครับ2 ครั้งแล้วนะครับ ผมว่ากระสุนเริ่มยุบแล้วนะ ยุบแล้วนะเริ่มยุบแล้วนะฮะนี่แค่2 ครั้งนะครับ ถึงครั้งที่3นะครับ ครั้งที่3นะครับทีนี้เอาใกล้ๆเลยนะฮะ โอเคดูนะครับ เข้าเซฟนะครับ ครั้งที่3แล้วนะครับ กระสุนเริ่มยุบตัวแล้วนะฮะ ครั้งที่3นะครับ ครั้งที่4นะครับ นี่เห็นชัดๆแล้วนะฮะกระสุนเริ่มยุบตัวนะครับสังเกตดูนะฮะ นี่กระสุนรัดสมบูรณ์นะครับ กระสุนเริ่มยุบตัวนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ครั้งที่4นะครับทีนี้นะครับ ครั้งที่4เลยนะครับกระสุนยุบตัวลงไปพอสมควรนะครับ ปลอกกระสุนก็เริ่ม นะฮะแตกอ้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสังเกตดูนะครับมีช่องว่างเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ ครั้งที่4นะครับ ไอการขึ้นลำปืนเล่นๆเนี่ยอย่าคิดว่ามันไม่ทำให้ผลเสียของกระสุนเกิดขึ้นนะฮะ มันเกิดขึ้นได้ทุกกรณีนะครับ ครั้งที่4ครั้งที่5นะครับ ครั้งที่5แล้วเรามาสรุป ที่ตัวกระสุนกันนะครับ ไม่เข้าแล้วทีนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ไม่เข้าแล้วนะฮะ อ้าว สิ้นสภาพนะครับกระสุนแบบนี้นะครับ จะเอาหัวกระสุนนั้นไปอัดเข้ากับปลอกกระสุนนะครับทำให้ปลอกกระสุนนั้นบานขยายมากกว่ารังเพลิงนะครับ ไม่เข้ารังเพลิงนะครับ ไม่รู้ปืนได้รับความเสียหายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เหล็กคัดปลอกก็ปกตินะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะเหล็กคัดปลอกปกติหรือเปล่านะครับ เพียงแค่5 ครั้งนะครับกระสุนนั้น ปกตินะครับ เพียงแค่5 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ สรุปนะครับ จำภาพเดิมได้ไหมฮะ ผมขึ้นลำ5 ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลำด้วยวิธีปกติหรือว่า ปล่อยให้สไลด์วิ่งพากระสุนบรรจุเข้าไปนะครับ5 ครั้งนะครับเจ้านี่ถึงกับ ปอกนี่ขยายออกมาจากการกดของหัวกระสุนนะครับสังเกตดูนะฮะ เห็นไหมฮะ5 ครั้งนะฮะ เปรียบเทียบกับกระสุน สมบูรณ์นัดหนึ่งนะฮะ ดูนะฮะ นี่แหละครับการขึ้นลำไม่เล่นนะฮะก็ส่งผลนะครับ กระสุน2 นัดนี้พิการไปเลยนะฮะ อย่างนี้พิการเลยนะฮะแต่เชื่อว่าลั่นแน่นอนนะครับ แล้วก็ใครที่ เก็บไปครอบครองอย่างเงี้ยนะครับโดยที่ตัวเองไม่มีใบป.4 นะฮะ หรือใบได้รับอนุญาตในการใช้นะฮะ กระสุนสมบูรณ์ทั้งนั้นอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊ปถูกสับแล้ว หรือไม่ถูกสับอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่ามีความผิดทางกฎหมายนะฮะ เอาละครับสรุปกันว่านะครับกระสุนนะฮะ ถ้าเราขึ้นลำเล่นบ่อยๆครั้งนะครับ กับปืน1911แบบว่า แรมคลาสสิกอย่างเงี้ยนะครับไม่มี พาแรมไม่มีทางป้อนกระสุนแบบแรมนะครับ ก็ทำให้กระสุนนั้นเกิดการยุบตัวได้นะครับ ใครที่ทำก็อย่าทำนะฮะ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับกระสุนของท่านนะครับ ไม่ใช่กระสุนของผมนะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะคงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ใช้ปืนนะครับแบบกึ่งอัตโนมัติทั่วๆไปด้วยนะครับ และถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้ามีเรื่องอะไรพูดคุยกันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับส่วนวันนี้ สวัสดีครับผม